ถ้ามองออกไปข้างนอก การจับตาธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในการขึ้นดอกเบี้ยสุดท้ายก็เป็นไปตามคาด
อ่าคือเมื่อคืนประมาณสักตีหนึ่งครึ่งตีสองอ่ะ ก็อาจจะมีบางคนตื่นขึ้นมาดูการแถลงข่าวของประธานาไอประธานธนาคารกลางของทางสหรัฐอเมริกา
เจอโรม พาวเวล
เออเจอโรมพาวเวลนะก็เป็นไปตามการคาดหมาย
ค่ะ
ว่าทางคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางเนี่ยสหรัฐเนี่ยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ระดับดอกเบี้ยนโยบายของทางเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเจ็ดห้า ถึงร้อยละสี่
ค่ะ
นะยังเหลือการประชุมอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปี ประมาณกลางเดือนธันวาคมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย คงจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไป นะ ส่วนจะขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดห้า เพื่อขยับให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายตอนสิ้นปีไปอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสองห้า ถึงร้อยละ สี่จุดห้า หรือไม่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่าการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะดำเนินต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไหม
ค่ะ
คำตอบก็คือว่ามีความเป็นไปได้สูง ที่การขึ้นดอกเบี้ย ยังไม่หยุด นะยังไม่ไปถึงจุดที่เขาต้องการที่จะกำราบให้อัตราเงินเฟ้อ เป้าหมายเนี่ยลงมาอยู่ที่ร้อยละสอง
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นมีคนคาดการเอาไว้ว่า กว่าจะหยุด น่าจะประมาณร้อยละห้าอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
หมายถึงดอกเบี้ยของเขาใช่ไหมคะ
ดอกเบี้ยนโยบายของเงินสกุลดอลลาร์น่าจะประมาณร้อยละห้า
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือว่า จะมีการคงระดับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่สูงอย่างนี้ เอาไว้อีกประมาณสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
นะเพื่อดูความเป็นไปของทางด้านเศรษฐกิจ ผลกระทบที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยออกไปสามทาง ทางที่หนึ่ง ก็คือทำให้ต้นทุนทางการเงิน เพิ่มขึ้น
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าคุณไปกู้ยืมเงินในระบบสถาบันการเงิน อัตราดอกเบี้ยทุกประเภทขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยผ่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย อุปโภคบริโภคบัตรเครดิตหรืออะไรต่อมีอะไรพวกนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะทำให้ กำลังซื้อของผู้บริโภคเนี่ยลดลง
อืม
นะแล้วก็การตัดสินใจจะก่อหนี้ก่อสินก็อาจจะยากขึ้นด้วยต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
อันนี้เป็นเหมือนกันทุกประเทศ
เอายังไม่ต้องพูดถึงประเทศอื่นเอาของเขาก่อน
เอาสหรัฐก่อน
อ่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
อันที่สองเนี่ย มันจะทำให้เกิด การปรับตัวลง ของราคา หุ้น และราคาพันธบัตร
ค่ะ
อันนี้นะ ถ้าเป็นกรณีของราคาหุ้นเราก็เห็นว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ก็มีการปรับตัวลงมาโดยตลอด
ค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นดูจากดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ไม่ว่าจะดูจากดัชนี เอส แอนด์ พี ไม่ว่าจะดูจากดัชนี
NASDAQ
NASDAQ แล้วก็คงเกิดขึ้นกับประเทศอื่นๆตามไปด้วย
ค่ะ
โดยที่ จะเกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจสหรัฐบ้างน้อยแค่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ประเด็นที่สาม จะทำให้เกิด จะทำให้เกิดค่าเงินดอลลาร์แข็งอันนี้ต้องจับหลักให้ได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐ ผลกระทบหลักๆออกมาสามทาง
ค่ะ
นะ ทางที่หนึ่งอย่างที่บอก
ต้นทุนในเรื่องของการเงินกำลังซื้อของผู้บริโภคที่มันส่งผลกัน
อ่างั้นพูดง่ายๆว่าใครที่เป็นหนี้เป็นเงินสกุลดอลลาร์ก็จะต้องมีภาระดอกเบี้ยที่จะต้อง service เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คงจะส่งผลให้การปล่อยสินเชื่อเนี่ย
เข้มงวด
เข้มงวดขึ้น นะ แล้วเมื่อการปล่อยสินเชื่อเข้มงวดขึ้น สินค้าและบริการที่เชื่อมโยงกับสินเชื่อหรือว่าดอกเบี้ยที่ว่าเนี่ยก็จะเบาเราเห็นในใน sector หนึ่งเนี่ยที่ว่ามีความชัดเจน
ค่ะ
ก็คือ sector ทางด้านอสังหาริมทรัพย์
ของเขานะ
ทั้งราคาบ้านปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าผ่อนชำระเพิ่มขึ้น ส่วนตลาดหุ้นที่ลง
ค่ะ
ก็จะส่งผลไปต่อตลาดหุ้นอื่นๆเพราะว่า international liquidity หรือสภาพคล่องทางการเงินระหว่างประเทศมันก็จะวิ่งไปที่นู่นที่นี่ วิ่งไปที่ผลตอบแทนดีกว่าต่ำกว่าในตลาดหุ้นเดียวกันเทียบเคียงกันนั่นก็ประเด็นหนึ่งออกจากตลาดหุ้นไปอยู่ตลาดอื่นอ่านั่นก็อีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
หรือมันจะมุดไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย ทั้งตลาดหุ้น ที่ดูจากราคาที่ลดลง แล้วก็ตลาดพันธบัตรที่ดูจากราคาที่ลดลงด้วยนะแม้ว่าอีกด้านกลับของราคาที่ลดลงก็คือผลตอบแทนในพันธบัตรสูงขึ้น
ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็ง นะอันนี้มันก็จะส่งผลทำให้เงินสกุลส่วนใหญ่เนี่ยอ่อนค่า เมื่อเงินสกุลใหญ่เมื่อเงินสกุลส่วนใหญ่อ่อนค่าก็ต้องดูฐานะของแต่ละประเทศว่าฐานะของเขา ที่เกี่ยวข้อง ถ้าเขานำเข้าสินค้าที่จะต้องเป็นนำเข้าสินค้า มันก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นตามอัตราแลกเปลี่ยนที่มันอ่อนค่าลง
เหมือนจ่ายของแพง
แล้วก็ราคาที่เพิ่มขึ้นสองอย่าง
ค่ะ
แม้ว่าราคาไม่เพิ่มขึ้น แต่ว่าค่าเงินอ่อนมันก็ต้องทำให้จ่ายเพิ่มขึ้น ทั้งฝั่งนำเข้าเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องส่งออกดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง อย่างนี้เนี่ยมันส่งผลไปทั่ว
ค่ะ
คราวนี้การปัดป้อง ในเมื่อสหรัฐเขาใช้วิธีเขาเรียกว่าวางยา
เหยี่ยวยังไงก็เป็นเหยี่ยวบทวิเคราะห์บอกแบบนั้นค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่อย่างนี้ถือว่ามันเป็นการวางยาเศรษฐกิจโลก มันมันมันวางยามันวางยาไปทั่วแหละตอนนี้
วางยา คำของที่เจอโรมพาวเวลเนี่ยนะคะประธานเฟดพูดเนี่ยอาจารย์เขาบอกต่อว่ายังต้องขึ้นต่ออีกระยะ some way to go
อืม
แต่การจะขึ้นอีกเท่าไหร่เฟดจะคิดถึงผลของการขึ้นดอกเบี้ยทั้งหมดที่ขึ้นมาแล้วดอกเบี้ยจะพีคในระดับที่สูงกว่าที่เคยบอกไว้และยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงการยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง
อ่าอันนี้ก็อย่างที่ผมพูดในตอนแรกแหละนะ
ค่ะ
คือไม่ต้องไปตีความอะไรมาก ถ้าอัตราเงินเฟ้อมันยังไม่ลดลงอันเนี้ยเขาก็ยังไม่หยุดหรอก
โอ้โหกว่าจะกลับมา สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากันยา
ไม่หมายว่าถ้ามันถ้ามันมีแนวโน้มปักหัวลงเขาก็จะชะลอได้คือขณะนี้เนี่ยมันก็แปลกอยู่นะ ในแง่ ในแง่ของการจ้างงานเขาเนี่ย มันไม่ลดลง มันยังมียอดการขยายตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ในแง่ความต้องการแรงงานเข้าสู่ระบบอันนี้ก็แปลกแสดงว่าเศรษฐกิจมันยังมีโมเมนตัมอยู่ และต้นทุนค่าแรงงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันยังยังร้อนแรงไม่หยุด
มันเป็นผลพวงจากเมื่อตอนช่วงโควิดที่เขาปล่อยเงินเข้าไปไหมอาจารย์
อ่าอ่าก็ก็ก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนคราวนี้เนี่ยการปรับตัวเข้าสู่ดุลยภาพเนี่ย ที่เขาเรียกว่า normalization
ค่ะ
ของของเศรษฐกิจการเงินเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาปกติแล้วนะ นโยบายการเงินจะส่งผลตามเป้าหมายที่ต้องการเนี่ย จะกินระยะเวลาประมาณสิบสองเดือน
ค่ะปีหนึ่ง
ถ้าเป็น ปีหนึ่งบางทีปีครึ่งก็แล้วแต่ว่าเป้าหมายเขาคืออะไร แต่ถ้าเกิดเป็นนโยบายการคลังเนี่ยมันส่งผลช้าแต่ส่งผลต่อเนื่องยาว
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีเกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณเกี่ยวข้องกับเรื่องหนี้สินเนี่ยสองปีสามปีกว่าจะเห็นผล
ค่ะ
อ่าอันนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันก็จะเป็นยาที่แตกต่างกันคราวนี้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ละประเทศ คุณต้องปัดป้องเอาเอง
ค่ะ
ไม่มีใครช่วยคุณคุณต้องดูว่าผลที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมากระทบกับคุณตรงไหน
ค่ะ
อ่าอันนี้คุณก็ต้องปัดป้องเอง เออค่าเงินที่อ่อนของคุณ คุณจะเอาอะไรกับมันไหม
ค่ะ
อ่าเออดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าของคุณคุณจะทำอะไรกับมันไหม
ค่ะ
แล้วก็ต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นเอาว่าสามทางแบบเขาเนี่ย
ค่ะ
มันจะกระทบกับเศรษฐกิจคุณไหมแต่ละประเทศก็ต้องออกแบบ นโยบายการเงิน นโยบายการคลังที่ทำให้ตัวเองเจ็บตัวน้อยที่สุด